สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ทุกท่าน วันนี้ก็มาเจอกันนะคะกับชุดสรุปนะคะฮานอยวันที่ 23 นะคะ เดือนมกราคม 2569 นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปดูแนวทางนะคะ น้องแอดสรุปผลกันก่อนนะคะพี่ๆ เมื่อวานได้เด่นที่ 1 3 นะคะ แล้วก็ 9 เมื่อวานนี้ไม่มาแค่ 9 นะคะ ตัวฟันนะคะเน้นไปที่ 1 เมื่อวานนี้สายรูดวิ่งนะคะ เข้า 3 หน่วยเนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ สำหรับวิ่งรูดที่ 1 เม็ดเดียว เมื่อวานนี้มา 3 หน่วยเนาะ แต่สายเจาะของเรานี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะพี่ๆ ไม่มานะคะ สายเจาะของเราไม่มานะคะพี่ๆ มาแค่ตัววิ่งตัวรูดเนาะ ก็เมื่อวานวิ่งรูดที่ 1 นี่มา 81 แล้วก็ 41 21 นะคะพี่ๆ เข้า 3 หน่วยเนาะ แต่สายเจาะหลุดไปนะคะ ก็เดี๋ยวมาตามต่อกันแล้วกันนะคะพี่ๆ ก็ย้ำเช่นเคยว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ชื่นชอบตัวเลขนะคะ แล้วค่อยตาม วันนี้เด่นที่ 5 แล้วก็ 7 นะคะพี่ๆ เด่นที่ 5 7 แล้วก็ 1 นะคะ วิ่งรูด 5 เน้น 51 57 51 57 50 71 นะคะพี่ กันไปที่ 02 แล้วก็ 72 นะคะ สามตัว สามตัววันนี้น้องแอดให้ 1157 นะคะพี่ๆ เม็ดเดียวเนาะ ก็ขอให้มาเด้งๆ ปังๆ นะคะพี่ๆ สำหรับแนวทางชุดสรุปวันนี้ฮานอยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ